ปืนศูนย์เล็งมาเลย ตายแล้วซ้อ
สุดยอด นั่นน่ะ จัดการนี้
ครับมา เฮ้ย เกือบตายแล้วมึงอะ
โดนอะไรวะ
เฮ้ยตัวเกาะน้ำไงกูไม่งั้นกูจะยิงทำไมล่ะ
ไม่ผีตัวนั้นโดนอะไร
ไม่รู้อยู่ดีมันก็ร้อง มันจะเป็นคนอื่น
มันจะอยู่ๆจะมันร้องได้ยังไงมีสาเหตุดิวะ โอ้ยไวจัด
ใกล้ๆนี้เอง
ใกล้กับผีนี่ ยิงมาทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะมันขวางทางอ่ะ
ไม่มีจิตใจอบอ้อมอารีเลยเนี่ย
โอเคได้เฮ้
<laughs> คือพอกูยิงมึงยังพูดอย่างนี้เลย มึงต้องหัดมีใจอบอ้อมอารีบ้างเด้
โอ้ใบประกาศจับ
เอาเหี้ย
ใบประกาศจับอ่ะ มา มึงจ้องตรงเนี้ยเนี่ยนะ
มันมีเศษแก้ว
โอ้โห
ยิงดิ มีปลาด้วย
เปิดประตูสิ ยิงกันแล้วเหรอ จะ
โอ้ยเหี้ยผีเกิดตรงหน้า
ห้องมึงนี้เลย
อืม
ใกล้เฮียนั้นมากเลยนะ แต่เฮียนั้นก็ใกล้ใกล้ทางของเราไง
อืม เดี๋ยวตีไปเลยเราอยู่ใกล้ทางออก
อ้อมนี่ดีกว่าเก็บผีป้าไว้บ้างเผื่อมันช่วยเราได้
เออได้ มึงว่าไงกูก็ว่างั้นนะ
โอ้ตรงนี้แม่งมีกา มึงไงไม่มีจิตใจอบอ้อมอารีเลย ไปไหนแล้ววะ
ระวังกระสุนหมดนะยิงอ่ะ
อ๋อกูวิ่งเก็บมาตลอดทาง เฮ้ยมันบั๊กว่ะ อ๋อไม่บั๊ก อ๋อ
ไอ้ก๊อฟมีกล่องตังแดงด้วยไหม
เลยกล่องตังเลยวะ โอ้50
เอาไงออกเลยปะไม่ต้องเอาบอสละ
อ่ะแค่นี้เหรอ เราจะตายแล้วมันตกเหรอ
เออเราตายมันตกดิอันเนี้ย
งั้นออกเลย
<laughs>
ร้อยเหี้ยออกออกไป
มันไม่มีค้อนไม่มีขวานเลยเหรอ
เออมาโอ้ยแต่ของอะไรอ่ะมึงอยู่ดับบี้อะไร
เอาจริงอะมึงออกจริงอะ
เออ
อ่า
เปิดตั้ง50 บาท
นำเลยงั้นอะเดี๋ยวกูตามไปนำเลย เฮียของจริงไว้สัตว์
อยู่ดับบี้อะไร
ออกเฉย
หน่วย ผมไปแล้วไม่ได้เฮียแล้ว เดี๋ยว
อะไร เอา
กูว่าแล้วกูได้ยินเสียงอยู่ ไอ้เหี้ยกูว่าเอ๊ะเสียงป่าวะ ระวังระวัง โอ้โหในบ้านเต็มเลย โอ้ กูว่าเสียงเขาบอกว่า นับมึงไม่หลอกกูเหรอ ก็เที่ยอะไรมึงนะ
มี อีกตี้มาด้วยนะ
คือมึง วิ่งไปรอกูเลยเหรอ
มันก็วิ่งมาเลยอย่างนั้นนะ ไปกลัวอะไรรออะไร
รอเหี้ยแม่งวิ่งจิกจักจิกจักตรงนี้เลยเนี่ยนะ
อยู่ตรงไหน
เขากูเนี่ยแถวกูเนี่ย
หน้าเมืองเหรอ <laughs> ตลกสัตว์ มีการนั่งย่องด้วยไอ้เหี้ย
เหี้ยมันได้ยินเสียงอะ
เย้จะจบคนโลภปะเนี่ย
มึงต่อยผีอะ
ไม่ได้ต่อยกูไม่ได้ทำอะไรเลย
อยู่หลังบ้านกูเนี่ยเสียงเฮือฮ่าเฮือฮ่าไปเลย
ใช่อะกูไม่เห็นมีนะ
เฮ้ย มีเสียงกูว่ะ เนี่ยวิ่งอยู่เนี่ยฉึกยิงยืนตรงเนี้ย
อ๋อโอเคกูเห็นละ อยู่หน้ากูเลยวะ ตายตัวหนึ่งตายตัวหนึ่งตายตัวหนึ่งออกมาเลยตายตัวหนึ่ง
เพื่อนมานะ
เออมันตายไปตัวนึงแล้วออกมาช่วยกูเร็ว
มันอยู่ไหนแล้ว
อยู่นี่ เย้ยมันเอากูแล้วเอากูแล้วมันเอากูแล้วก๊อฟเร็ว ตาย
ตาย
เชี่ย มีตีมาระวัง
เย้
ตั้งหลักก่อน
สัญญาแล้ว อะไรวะ นี่ ไม่ใช่ผีไอ้สัตว์ โดนผีไล่เว้ย
อยู่ตรงไหนอะ
หุยเฮียในบ้านในสัตว์บ้าน โอ้เขาหัวเลย ชุบไก่ได้ปะ
โอ้โหไอสัตว์ต้องวิ่งก่อนแล้วไอ้เหี้ยสปาร์ค
แม่นจัดอะ
แล้วไอ้เหี้ยจุดจบคนโลภไอ้สัตว์เอ้ย
โลเพียกูจะออกกูบอกแล้วมึง
จริงๆกูทิ้งมึงได้นะ
เฮ้ยหัดฝาดด้วย
<laughs> มึงไม่ได้ไงกูได้คนเดียว มันเผามึงละ
ไปมึงออกไปไป
มึงไม่ให้อ่ะไม่อยากให้กูช่วยมึงอ่ะ
พวกกูได้เหรอ
เออกูจะพยายาม
เผาทุกป่ะเหรอ
เผาชุบไม่ได้ถ้ามีบาวตี้ในมือถึงจะชุบได้
นั่นเป็นบอลเกอร์เหรอ
มันรอกูละ
ไปเถอะ เอาทางหักปาดออกไปดีกว่า
กูได้คนเดียวนะมึงไม่ได้นะ
มึงจะช่วยกูได้เหรอ
กูจะพยายามไงเฮียเพื่อนเขาทิ้งกันเหรอ
หาได้กูจะรอดู เว้ยเพื่อนเขาทิ้งเหรอกูเห็นกูหลบในบ้านไอ้เหี้ยวิ่งไปโดนเลยเนี่ยกูว่ารอกูก่อนไอ้
มึงช้า มึงช้าไง
เหี้ยกูโดนยิงกูก็ผ่านเลือดก่อนดิวะไอ้นั่น ไม่ cover เหี้ยอะไรเลย
มึงช้า
ไอ้เหี้ย โอ้ยวิ่งไปคนเดียวเลยนะโอ้โหโคตรไก่นะ
มันต้องฉีกสิวะเฮียกูชุบมึงไม่ทันแล้วเนี่ย มันเผาหมดเลยว่ะ
เออ
ไปงั้นกูไปดีกว่าไอ้เหี้ยชุบไม่ทันแล้ว
เออ ไปมึงอะ
ไว้ก่อนนะเพื่อนเจอกันตาหน้านะ
อะไร
ขอให้วิญญาณมึงไปสู่สุคติ
อะไรไม่ต้องห่วง
หวังว่าเราจะพบกันในเกมถัดไป
เออ เลยไม่ต้องห่วง
เอาหลังก็วิ่งมาให้ทันกูนะไม่ใช่ไปติ๋มพันยา
เฮ้ยไอ้สัสเดี๋ยวกูรอดูตอนมึงโดนยิงไอ้ก๊อฟก่อนไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย